สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ คลิปนี้นะครับ เนี่ยเห็นไหมครับ ดอกสว่านดอกใหญ่นะครับ เพื่อให้ความชัดนะครับ ผมจะให้ดูดอกใหญ่นะครับ จะลับคมดอกสว่านนะครับ เจาะไม่ค่อยเข้านะครับ ใช้แรงกดเยอะนะครับ ตัวนี้เป็นดอกสว่านเจาะไม้นะครับนี่เป็นเหล็กธรรมดานะครับ จะไม่ค่อยแข็งแรงทนเท่าไหร่นะครับ หัวก็เป็นเหล็กธรรมดานะครับเนี่ย การลับนะครับ เดี๋ยวอธิบายก่อนนะครับ เนี่ย สังเกตนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ เนี่ย ดูเนาะมองออกพอมองออกนะครับเนี่ย หัวสว่านนะครับ จะเป็นเอียงๆนะครับ สังเกตแบบนี้นะครับนี่ จะนี่เอียงแบบนี้นะครับเอียงมัน การลับนะครับก็เนี่ยใช้หินฝนมีดนะครับ หินฝนมีดฝนพร้านะครับ ฝนก็ได้นะครับ แต่ก็ใช้เวลานานนะครับ ยุคนี้ต้อง พัฒนาขึ้นมาหน่อยนะครับ ใช้หินเจียนะครับ หรือลูกหมูไปเลยนะครับตัวนี้ นี่นะครับ เดี๋ยวจะสาธิตให้ดูนะครับ ก็ลับเอียงๆเหมือนกันนะครับ นี่นะครับ ข้างนี้ก็จะเอียงๆนะครับ ตัวที่ทำให้เข้าเนื้อไม้นะครับ คมตัวนี้นะครับ คมฝั่งนี้นะครับเพราะว่าเกลียวมันจะหมุน หมุนหมุนในลักษณะนี้นะ เนี่ยนะครับ เดี๋ยวหมุนในลักษณะนี้นะครับ พอมองออกเนาะ นี่นะครับ หมุนในลักษณะนี้ เดี๋ยวเตรียมอุปกรณ์แป๊บหนึ่งครับ เดี๋ยว เตรียมอุปกรณ์แป๊บหนึ่ง สาธิตให้ดูแล้วนะครับ เดี๋ยว นี่นะครับ ระวังนิดนึงนะครับ ตัวนี้ การลับนะครับนี่ก็ใช้เอียงๆแบบนี้นะครับ ดูว่าคมไม่คมนะครับ แต่ดูบริเวณนี้นะครับ เนี่ย บริเวณนี้ ถ้าเริ่มเกาะมือเริ่มจะ แต่ดูแล้วเริ่มจะเข้ามือแล้วครับ ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ นี่เป็นลื่นๆอยู่นะครับ หมดคมแล้ว เดี๋ยวฝนนะครับ ผม นี่ครับเปิดเลย ดูสังเกตนะครับเนี่ย ก็เอียงๆแบบนี้นะครับ โอเค เรียบร้อยเนี่ยครับ เรียบร้อยเนี่ยนะครับ ใช้มือแตะดูก็ได้นะครับ แต่ตอนนี้ยังร้อนๆอยู่นะครับ ตรงขาวๆนี้ไม่ใช่ตัวที่จะกัดไม้เข้านะครับ ขอบเนี่ยครับ ขอบตรงขอบเนี่ยครับ จะทำให้มันเข้านะครับ ขอบนี้นะครับ จะทำให้เข้า เข้าแน่นอน 100% นะครับ เดี๋ยวจะเจาะให้ดูนะครับ เจาะให้ดู นี่นะครับ คมกว่าเดิมนะครับ ตัวเดิมใช้แรงกดมากนะครับ เดี๋ยวเจาะไม้ตัวนี้นะครับ ไม้ตัวด้านล่างใช้อยู่ ใช้ลง YouTube อยู่ เดี๋ยวเจาะดูนะครับเนี่ย นี่นะครับผม คมกว่าเดิมนะครับ ไม่ได้ใช้แรงกดเยอะนะครับ เนี่ยครับ นี่นะครับ สังเกตดูนะครับ ตัวไหนคมนะครับ เนื้อไม้ใหญ่ๆหน่อยนะครับ ตัวไหนไม่ค่อยคมนะครับ เนี่ยมันจะละเอียดละเอียดแบบนี้นะครับ คลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้นะครับผม คลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ